นี่ซองตาอู หาเที่ยวซองตาอู พาเบิ่งบรรยากาศเลาะฝั่งลาว มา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 นี่ฝั่งลาว ธงชาติเพื่อนบ้าน ซาเล้ง หลาย มีของหลายอย่าง เบียร์ก็มีเบียร์ลาว หลายหลาย ยาสูบขาดบ่ได้เลย เปิดผักก็มี โอ้โหหลายอย่าง ซาเล้ง ขี่รถนี่ล่ะลงมาข้ามลงมาบึงบกบกบึงบก
บอกบกต้น
คนคั่วบกบก
เห็นแล้วน้ำลายไหล
นี่ เอ้ยตาแซ่บ สดสดควันฮวนฮวน โอ้เบิ่งมันเฮ็ด หลายอย่างของ เตรียมเสื้อผ้าก็มี ฮอดซุ้มไก่พู้น โอ้ยคนเบิ่งคนเบิ่งคน พู้นซุ้มไก่ โซนนี้ เบิ่งมาเบิ่งโซนนี้ มีหยังแหน่ กันไว้นำกันไปเบิ่งไปเบิ่ง หาเลาะ ของก็มีคือคือบ้านเรา แตกต่างแต่ขาดบ่ได้ทุกร้านนี่มียาสูบ อันนี้หมากเกาลัด เกาลัด
มักอิหยังครับนี่
จักนึ่งจักต้มควันฮวนฮวนเลยร้อนร้อนเลย
โลเท่าใดครับ
โลละร้อยซาว
มันเป็นเกาลัดสดบ่ครับนี่
ลูกค้ามาซื้อ หน่วยบักใหญ่เลยเกาลัด
เกาลัด
ลองคือกันเนาะ
โลร้อยซาว
โอ้ย โอ้ย บักใหญ่โพด หน่วยมัน
ของลาว
ร้อยซาวว่าซั้นบ่แพงเดะถูกเดะนี่ ฮอดของเครื่องจักสาน
จักสาน
กระด้ง กะต่า โซนนี้ คือกัน บ่ค่อยแตกต่าง ตลาดบ่ใหญ่ โซนนี้บัดเพิง
เพิงเพิง หวาน
เพิงเป็นรังเลย
เห็ด
หวาน เห็ดขอน
ดอก
ดอกกระเจียว มาเบิ่งโซนนี้แมงจีนูน โอ้ บินกะแนวกะแนวกะแนวถุงละร้อย โซนนี้เขียดแมง
สดสด
โซนนี้เผิงคือกัน
มีฮอดแม่มันตั่ว
มีฮอดแม่มัน โอ้ แม่ สดสด ส่วนเริ่มสิเบิดแล้ว ขี้กระบอง
อันนี้ไม้ไต่เด้เนาะยาย
ไม้ไต้ พุ่น เบิด หัวอิหยังนี่ เริ่มสิเบิดแล้วอิหยังก็ได้มาสวย มีฮอดบักมะข่า ส่วน
มากอิหยังกันนะ
หมากอิหยังบุ
มากหยังเนี่ย
บักหวาย แนวใด บ่รู้คือกัน แห้งแห้ง ส่วนบรรยากาศรอบนอก เป็นจั่งใด โอ้ ยาก บรรยากาศป่าไม้บ้านเพิ่นสมบูรณ์คัก ต้นไม้นี่ใหญ่คัก